วิธีคืนเงินกู้ LINE BK คืนให้ดูเลย และยืมเงิน 10,000 บาท ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดูได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการคืนเงินกู้ของ LINE BK นะสำหรับคนที่ยืมเงินมาแล้ว และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะแสดงให้ดูเลยนะครับว่าดอกเบี้ยของ LINE BK เนี่ย 10,000 บาท โดนวันละเท่าไหร่นะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยนะ ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้มีเพจแล้วด้วยนะ ไปกดติดตามกันด้วยล่ะ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าแอป LINE นะ ไปที่ Wallet เนี่ยด้านบนขวาก็จะมีคำว่า line bk อยู่ กดเข้าไปเลยใส่พินให้เรียบร้อยนะ กลับมาที่หน้าแรกของ line bk เลย ลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะเจอกับวงเงินให้ยืม กดเข้าไปเลยนะ แล้วผมก็จะมาขอตอบคำถามเลยกันนะครับว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ ผมยืมเงิน 10,000 บาท 1 วันนะ ดอกเบี้ยโดนไป 6.58 บาทนะครับ หรือประมาณ 7 บาทนั่นเอง ใครยืมมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ลองไปบวกลบคูณหารกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการคืนเงินเนี่ยก็ให้ไปกดที่จ่ายได้เลยนะ โดยมีวิธีการจ่ายเงิน 2 อย่างคือ การชำระเงินผ่านการหักบัญชี จ่ายเงินได้ทันทีผ่าน LINE BK และชำระเงินด้วย QR Code ก็จะให้บันทึก QR Code ของคุณเนี่ยแล้วไปจ่ายบนแอปพลิเคชันของธนาคารอื่นๆ ก็ได้นะครับ กรณีนี้ผมขอเลือกชำระเงินผ่านการหักบัญชีนะครับ หน้าการชำระเงิน เราสามารถโปะเงินเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเราเลย เพียงแค่เราเนี่ยจะไม่สามารถโปะเกินยอดวงเงินคงค้างได้นะ อย่างกรณีผมเนี่ยผมจะไม่สามารถจ่ายเงินได้เกิน 10,006 บาทจุด58 สตางค์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นบัญชีเงินฝากของ LINE BK ที่เราต้องการจะจ่ายเงินนะ เสร็จแล้วก็กดต่อไปได้เลย หน้ายืนยันการชำระเงินนะ ก็จะมีข้อมูลยอดที่ต้องการชำระเงินว่าจะชำระเท่าไหร่ บัญชีที่ต้องการชำระก็กดจ่ายเงินได้เลยนะ ใส่พินเพื่อยืนยันตัวตนก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่หน้าหลักก็จะเห็นว่าวงเงินที่ใช้ไป 10,000 บาทเนี่ยลดเหลือ 9,000 บาทแล้ว ยอดคงค้างทั้งหมดก็ลดเหลือ 9,000 บาทด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องแอบบอกนิดนึงนะครับว่าผมมาจ่ายผิดนะ ตอนแรกผมต้องจ่าย 10,006 บาท 50 บาทสตางค์นะ ดันไปจ่ายแค่ 1,000 กว่าบาทนะครับ หายไป 9,000 บาท เพราะว่าตกเลขศูนย์ไปตัวหนึ่งนะทำให้ผมต้องจ่ายเงินอีกรอบนึงเพื่อปิดหนี้นะครับ ก็เนี่ยพอผมปิดหนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าไม่มีวงเงินที่ใช้ไปอีกแล้วนะ ยอดคงค้างทั้งหมดก็เป็นศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าปรับใด ๆ ในการคืนเงินนะครับ และสำหรับคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าดูจบแล้วนะ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ยังไงใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ไปดูที่ท้ายคลิปหรือ playlist ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย